เจ้าไอโบหุ่นยนต์น้องหมาจากประเทศญี่ปุ่น มาพร้อมกับกล้องตรวจจับความเคลื่อนไหว ลำโพง และไมโครโฟนในตัว คอยรับฟังคำสั่งเสียงของเรา มาต่อกันที่ความน่ารักของหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงตัวต่อมา ซึ่งมีชื่อว่าลูน่า หน้าจอ LCD ขนาด 2.4 นิ้วสำหรับการแสดงสีหน้าเพื่อโต้ตอบกับเจ้าของ เจ้าหุ่นยนต์น้องหมาที่มีชื่อว่าด็อกอี จุดเด่นของหุ่นยนต์น้องหมาตัวนี้ คือมีความสามารถในการสร้างลักษณะเฉพาะตัว ทั้งลักษณะภายนอก รวมไปถึงลักษณะนิสัย การเลี้ยงสัตว์อย่างน้องหมา น้องแมว กระต่าย หรือหนูแฮมสเตอร์ ไปจนถึงสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆ ถือเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลก เห็นได้จากเทรนด์การเลี้ยงสัตว์ที่เสมือนกับคนในครอบครัว หรือที่เรียกว่า Pet Humanization ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ตามต้องการ เนื่องจากข้อจำกัดหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านสุขภาพ การแพ้ขนหมาขนแมว บางคนอาจต้องทำงานจนไม่มีเวลาดูแลสัตว์เลี้ยง พื้นที่การเลี้ยงที่ถูกจำกัด ก็อาจส่งผลต่อพัฒนาการและสุขภาพของสัตว์เลี้ยงได้ ไปจนถึงความโศกเศร้าเสียใจที่ได้เห็นสัตว์เลี้ยงของตัวเองตายจากไปด้วย เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้จึงมีผู้พัฒนาหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยง เข้ามาตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผู้คน ให้การเลี้ยงสัตว์เป็นสิ่งที่ควบคุมได้ และไม่เพิ่มภาระในชีวิตประจำวันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างแรกที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ คือเจ้าไอโบหุ่นยนต์น้องหมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งผลิตโดยบริษัทโซนี่ที่นับว่าเป็นหุ่นยนต์น้องหมาแสนรู้ ซึ่งได้รับความนิยมจากผู้ใช้งานในประเทศญี่ปุ่นอย่างมาก เนื่องจากมันมีหน้าตาที่น่ารัก ขนาดกระทัดรัด สูงเพียง 30 เซนติเมตร และหนักประมาณ 2.2 กิโลกรัม หรือเทียบเท่ากับน้องแมว 1 ตัวเท่านั้นครับ เจ้าหุ่นยนต์น้องหมาไอโบตัวนี้มาพร้อมกับกล้องตรวจจับความเคลื่อนไหว ลำโพง และไมโครโฟนในตัว คอยรับฟังคำสั่งเสียงของเรา และสามารถฝึกได้หลากหลายท่าทาง เช่น ฝึกให้เดินเข้าที่ชาร์จเองได้ ฝึกกินอาหารจากจาน ฝึกแสดงสีหน้าท่าทาง และฝึกส่งเสียงร้องคล้ายกับน้องหมาจริง ๆ และมีเซ็นเซอร์รับสัมผัส รับรู้การลูบหัว การกอด พร้อมกับฟังก์ชันจดจำใบหน้าและเสียงของเจ้าของ มีเทคโนโลยี Deep Learning ที่เรียนรู้ลักษณะนิสัยของเจ้าของเอง เพื่อนำมาปรับกับลักษณะการโต้ตอบให้เข้ากันได้อีกด้วย โดยราคาของหุ่นยนต์น้องหมาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 2,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 100,000 บาท มาต่อกันที่ความน่ารักของหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงตัวต่อมา ซึ่งมีชื่อว่าลูน่า พัฒนาโดย Key Technology บริษัทผู้พัฒนานวัตกรรมหุ่นยนต์จากจีน เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกออกแบบภายใต้การรวมคุณสมบัติของหุ่นยนต์และสัตว์เลี้ยงเข้าด้วยกัน เจ้าหนูลูน่ามีขนาดเล็กกระทัดรัด ด้วยความยาว 21 เซนติเมตร สูงและกว้าง 17.2 เซนติเมตร น้ำหนักเพียง 1.1 กิโลกรัม มาพร้อมกับล้อบริเวณฐานจำนวน 4 ล้อ หน้าจอ LCD ขนาด 2.4 นิ้วสำหรับการแสดงสีหน้าเพื่อโต้ตอบกับเจ้าของ และยังมีหูอีกสองข้างบริเวณข้างศีรษะอีกด้วย ส่วนภายในยังมีการติดตั้งไมโครโฟนและลำโพงสำหรับการรับคำสั่งเสียง มีกล้องสำหรับการจดจำใบหน้า การติดตามวัตถุ ติดตามการเคลื่อนไหว และเซ็นเซอร์สำหรับการตอบสนองต่อการสัมผัส ด้วยคุณลักษณะเหล่านี้ทำให้เจ้าลูน่าสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ วิ่งตามเจ้าของไปรอบๆบ้าน และตอบสนองต่อการสัมผัสได้อย่างเป็นธรรมชาติ รวมถึงมันยังถูกพัฒนาให้ฉลาดมากพอที่จะทำได้หลากหลายกิจกรรม เพื่อให้เป็นเพื่อนเล่นกับมนุษย์ได้ เช่น เล่นเกมแข่งตอบคำถาม เมื่อถึงตาของเจ้าลูน่า มันก็จะยกขาที่ถูกต้องให้ตรงกับคำตอบ และในกรณีที่ผู้ใช้งานมีสัตว์เลี้ยงเป็นน้องหมาหรือน้องแมว ลูน่าก็สามารถเป็นเพื่อนเล่นให้กับสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ได้อีกด้วย นอกจากนี้ผู้ใช้งานยังสามารถตั้งค่าโปรแกรมให้หุ่นยนต์ทำงานอื่นๆผ่านแอปพลิเคชัน เช่น เมื่อเราไม่อยู่บ้านก็ยังสามารถควบคุมหุ่นยนต์ตัวนี้เพื่อใช้ตรวจตาบ้านของเราได้จากทางไกล กลายเป็นเพื่อนซี้ตัวใหม่ที่ช่วยเฝ้าบ้านได้เป็นอย่างดี ราคาจำหน่ายของลูน่าอยู่ที่ตัวละ 449 ดอลลาร์ หรือประมาณ 16,000 บาท และที่ได้ยินไปนี้ก็คือเสียงเห่าของเจ้าหุ่นยนต์น้องหมาที่มีชื่อว่า Dog E ผลงานการพัฒนาจากผู้ผลิตของเล่นหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าวาวี โดยเจ้าหุ่นยนต์น้องหมา Dog E มีสีขาวน้ำหนักประมาณ 900 กรัม สูง 10 นิ้ว ยาว 10 นิ้ว และกว้าง 5.3 นิ้ว มาพร้อมกับเซ็นเซอร์เพื่อรับสัมผัสที่หัว จมูก ลำตัว หาง พร้อมไฟ LED ไมโครโฟน และลำโพง จุดเด่นของหุ่นยนต์น้องหมาตัวนี้ คือมีความสามารถในการสร้างลักษณะเฉพาะตัว ทั้งลักษณะภายนอก อย่างเช่นรูปร่างของตา สีตา สีอุ้งเท้า อก หาง รวมไปถึงลักษณะนิสัย อย่างความขี้เล่น ความขี้อาย ซึ่งลักษณะที่ว่านี้ก็จะถูกสุ่มขึ้นมาผ่านการสัมผัส และทำกิจกรรมร่วมกับเจ้าของคนนั้นๆ ก่อนจะบันทึกเป็นโปรไฟล์ที่สามารถใช้ต่างกันได้บนแอปพลิเคชัน เช่น ถ้าเจ้าของคนแรกไปแตะจมูก ลูบหัว หรือเล่นกับมัน ตัวหุ่นยนต์ก็จะจำรูปแบบการแสดงลักษณะสีตา สีหาง อุ้งเท้า และลักษณะนิสัยสำหรับเจ้าของคนแรกเอาไว้ หรือถ้าอยากสร้างสุนัขตัวใหม่ ก็กดสร้างโปรไฟล์เพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชัน โดยหุ่นยนต์สามารถจดจำลักษณะท่าทางที่แตกต่างกันไปได้มากถึง 200 รูปแบบ รวมถึงยังมีฟีเจอร์น่ารักน่ารักอย่างการแสดงข้อความไอคอนบนหางที่แกว่งไปมาอย่างรวดเร็ว เพื่อบอกความรู้สึกของตัวสุนัขเอง เช่น หิวแล้วนะ หรืออยากเล่นด้วยกันนะ ได้อีกด้วยครับ โดยราคาจำหน่ายของเจ้า Dog E ตัวนี้อยู่ที่ตัวละ 80 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2,700 บาทเท่านั้นครับ ดูกันมาจนจบแล้ว เชื่อว่าหลายคนอาจจะโดนใจกับความน่ารักน่าชังของเจ้าหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงเหล่านี้ไม่น้อยเลยทีเดียว หรือใครจะหามาเลี้ยงที่บ้านกันสักตัวก็ไม่ว่ากันนะครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ